สักเคกามิจารุ
ก็คือขอยอดขายอะไรเงี้ยก็ได้ผล
อ๋อ
ศาลตายาย คนถูกหวยเยอะ
ที่เนี่ยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่แตกไปเนี่ยประมาณ6งวด
4 ล้าน
4 ล้านกว่า
4 ล้านกว่า
ได้ฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง
มี
เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวานจลังทาลเวนสมิยะขาคันธรรมพนาคา ทีทันตาสันติกิยังมุนิวรวัจจนังสาทวุมิสุนันตุ
มีผู้หญิงที่หลงทางมาจากเครือสหพัฒน์
อือฮึ
มาผู้หญิง3คนคือเขาจะกลับบ้านเขาเพราะว่าเขตตำบลตะเคียนเตี้ยกับเขตเครือสหพัฒน์แหลมฉบังเนี่ยมันเป็นเขตที่ว่าติดต่อกันแค่ป่ามันกั้นแค่หน่อยเดียว
อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็ มาเห็น แล้วก็อยู่ดีๆเขาก็อธิษฐานโดยที่ว่าไม่ได้ไหว้โดยการจุดธูปหรืออะไรนะแค่ยกมือไหว้แล้วขออธิษฐาน แล้วก็ เขาก็ไปได้โชค
อืม
ไปได้3ตัวตรงๆเลยครับ
อืม
ที่เขาดูว่าครั้งแรกเนี่ยเขาได้อยู่ประมาณสัก 7-8 แสน
อืม
และพออีกวันหนึ่งเขาก็มาแต่ว่าเขาก็โพสต์ในลงโซเชียล TikTok อะไรพวกเนี้ย
อืม
เขาก็เอาน้ำมาแจกเอาขนมมาแจก
อือฮึ
นะครับแล้วก็พอมันเริ่มดังขึ้นมาเนี่ยคนก็เริ่ม ไหลแห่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 กันมา บางคนก็ได้โชคบ้างบางคนก็ไม่ได้โชคบ้างเงี้ย แต่ที่เนี่ยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยที่แตกไปเนี่ยประมาณ6งวด
6 งวด
6งวดครับซื้อจากที่พื้นที่ข้างบนสวนพิฆเนศเนี่ยสามเจ้าแต่ที่เหลือเขาก็ไปได้ตามระยองจันทร์อะไรพวกนี้ครับ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ
ได้เรื่องการงานครับ คือขอยอดขายอะไรเงี้ยก็ได้ผล
ทำอาหารสัตว์
ใช่ ร้านอยู่บางแสน
ปัง
ขายดีขึ้น
เพราะที่นี่เลย
ใช่จุดเริ่มต้นคืออยู่ดีๆครับวันนั้นนั่งอยู่ที่ร้าน
ตัวจริง อ่าฮะ
อยากมาไหว้ที่นี่ แล้วก็มาแล้วก็ขอ
อืม
แล้วก็ร้านก็ค่อยๆดีขึ้น
อือฮึ อ่าฮะเทคนิคในการขอของพี่คือขอแบบไหนครับ
ผมขอตรงตรงๆเลยครับว่าเราอยากได้ยอดแบบเท่านี้ขอให้ได้เท่านี้อะไรเงี้
อ่าฮะ
ยก็ยอดขายก็มา
กี่เดือนครับสำเร็จผล
คือมันค่อยๆมา คือตั้งแต่วันที่มาไหว้ใช่ไหมครับพอกลับไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ
ที่ได้กระทำแล้ว ถวายทาน อันนี้แก้บนขายที่ได้ก็เลยมาแก้บน
อืม
คนไอ้หนูคนเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
เราทำความดีไม่คดโกงแล้วก็ทำด้วยใจถวาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ช่วยใครก็ช่วยได้ใจ
ครับผม
อย่าเห็นเงินเขาเราตาโตเราก็เป็นร่างของพ่อพิฆเนศรับแขกเหมือนกัน
อืม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ที่ตะเคียนเตี้ยหรือว่าที่พระพิฆเนศร้างแห่งนี้เนี่ยนะครับ สายมูนะครับหรือคนที่เชื่อเรื่องโชคเรื่องลาภนะครับ และคนที่ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะครับก็จะมาที่นี่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่มาแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมไปให้ครบทั้ง4จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดแรกเลยนะครับจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะครับจุดที่2นะครับก็คือศาลตายายนะครับจุดที่3นะครับต่อแม่ตะเคียนนะครับจุดที่4วังพญานาคเนาะ ซึ่งวังพญานาคเนี่ยเห็นเขาบอกว่า อยู่แถวๆนี้แหละนะอยู่แถวๆนี้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน นะครับ วังพญานาคอยู่ตรงไหนครับ อยู่มันจะเป็นอุโมงค์ลงไปเลยไหมฮะ ไม่มีใช่ไหม เป็นบ่อน้ำเหรอฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูวังพญานาคนะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ ไหว้ศาลตายายก่อนนะครับคุณผู้ชมให้แล้วครับ
จะได้ทำ
อ๋อโอเคครับก็คุณป้าเขา ช่วยเราเนาะนะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาไหว้ศาลตายายกันนะครับตายายศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ โอเคครับ
ลูกจ๋า ตายายทานข้าวกับมะม่วงนะคะชอบมากของโปรด
อ๋อ ตายายทานข้าวกับมะม่วงนะครับก็คือของโปรดก็คือมะม่วงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอ้ยเราก็เกรงใจคุณยายเนาะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรา โอเคมาเด็กๆมาไหว้กันไหม ไม่ไหว้โอเคครับ มา ก็มีเก้าอี้ไว้บริการนะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอ้เราก็ไม่ปวดขาเนาะนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายายัสมิงทิสาภาเคตายายเทวามหิทิกาเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโลคเยนะสุเขนะจะที่นี่ก็คือศาลตายายนะครับ ยายบุญมากับตาบุญมีนะครับลูกก็ขอ ถวายนะครับ พลูหมากแล้วก็มะม่วงนะครับเขาบอกว่าท่านชอบทานข้าวกับ มะม่วงนั่นเองนะครับ สาธุ สาธุ หยิบเลขอะไรขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ อีกที่หนึ่งนะครับ หรือเขาเรียกว่าวังตะเคียนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม จุดนี้ก็จะเป็นจุดขอโชคขอลาภนะครับเดี๋ยวเราจะเสี่ยมซีตรงนี้นะครับนะขอให้ลูกสาธุ ขอเลข3ตัวตรงๆเด้อ ขอจริงๆโอ้ยเอา
แจมสี จบแล้ว อะไรอ่ะ
มาเราได้เลขอะไร 46 47 56เอาไป3ตัวเลยสาธุ ก็ไม่บอกว่ามีเลข2ตัวเนาะโอเคครับผมทางด้านตรงศาลตายายนะครับก็จะมีจุดบูชาเครื่องของเส้นนะครับของเส้นก็คือเดี๋ยวก็จะมีคุณป้าเขา แนะนำนะครับว่าจะต้องบูชายังไงนะครับ ใช้อะไรบ้างนะครับประมาณนั้นก็คือจุดนี้นะครับตรงหน้าศาลตายายนะครับผม
ลอย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นชุดบูชาพระพิฆเนศนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้อง หิ้วมาให้หนักนะครับที่นี่มีให้บูชานะครับ จากนั้นนะครับคนที่เขา สำเร็จผลนะครับ เขาก็จะมา ถวายหนังกลางแปลงนะครับนี่คือหนังกลางแปลง ครับคุณผู้ชมตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับของเสือหลงตลาดแล้วนะครับยังไงคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้คลิปของเรามันดังปังๆนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมานะครับที่พระพิฆเนศร้างแห่งนี้นะครับก็อยู่ที่ตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับก็ search บน Google Map ว่า อุทยานพระพิฆเนศร้างนะครับตอนนี้ก็คืออัปเดตมีลานจอดรถกว้างขวางเลยนะครับแล้วก็ สะอาดสะอ้านนะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดูแลอยู่นั่นเองนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่นะครับ ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับแล้วก็คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมดังคำปรารถนานะครับขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ